พบกับพุทธคุณดีของขลังเด็ดเครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know และในวันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่องอะไรกันนั้น ไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ ท่านใดกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูได้ที่ชุมชนของ Eager of Know มีของขลังเด็ดๆมากมายให้ท่านได้ดูทุกวันเลยครับ สามารถเข้าไปร่วมประมูล และเช่าหาบูชากันได้เลยนะครับ หรือแอดไลน์ไปที่ @hmq0599t หรือสแกน QR Code ได้เลยครับ กราหูแกะล้านนา กราหูแกะหลวงพ่อน้อยวัดศรีสะทอง นครปฐม ซึ่งความจริงแล้วกะลาพระราหูนั้น ก็มีหลากหลายอาจารย์ที่สร้างไว้โดย เฉพาะอย่างยิ่งอักขระที่ลงจานนั้น จะเป็นตัวหนังสือล้านนาหรือตัวเมือง ไม่ว่าจะเป็นของหลวงพ่อน้อยหรืออาจารย์อื่นๆก็ตาม และในวันนี้ผมจะมาพูดคุยถึงกะลาหูแกะราหู ของท่านเกจิอาจารย์ล้านนากันบ้าง การสร้างกะลาหูนั้น มีการสืบทอดต่อกันมาช้านานแต่โบราณ เอกลักษณ์คือจะลงอักขระด้วยตัวหนังสือล้านนา หรือที่เรียกกันว่า ตัวเมือง การสร้างกะลาหูแบบล้านนา มีทั้งที่เป็นแบบเดี่ยวและแบบคู่ แบบเดี่ยวมักจะรวมยันสุริยะ กับจันทร์ประภาไว้ด้วยกัน ส่วนแบบคู่นั้นจะแยกกะลาฝาหนึ่งเป็นสุริยะและอีกฝาหนึ่งเป็นจันทระ วัสดุที่นำมาใช้สร้างราหูนั้น จะใช้กะลาตาเดียว คือกะลาโดยปกติทั่วไป จะมีตาอยู่3ตา มีตารูงอก1รู และเป็นตาอีก2ตา แต่กะลาตาเดียวนั้นมีแค่1รูเท่านั้น กะลาตาเดียวโบราณถือว่าเป็นอาถรรพ์ที่มีฤทธิ์ในตัวเอง เมื่อนำมาทำเป็นเครื่องรางปลุกเสกจะทวีความขลังมากขึ้น และโดยส่วนมาก กะลาพระราหูของล้านนามักจะมีการลงรักปิดทอง ล่องชาติ กะลาหูล้านนาที่ผมจะพูดถึงในวันนี้ก็คือ กะลาหูของครูบ้านนันตา ที่เป็นบรมครูในเรื่องการสร้างกะลาหูของล้านนา โดยท่านเป็นเกจิอาจารย์ร่วมยุคกับครูบาศรีวิชัย อีกทั้งยังได้เคยถวายราหูให้กับครูบาศรีวิชัยคู่หนึ่งด้วย จากคำบอกเล่าของคนเฒ่าคนแก่ว่า ครูบานันตา ท่านจะทำกะลาแกะ รูปราหูนั้น จะปลุกเสกที่กลางแม่น้ำวังบริเวณหน้าวัดสมัยก่อน แม่น้ำวังจะแห้งแล้งจะมีเกาะกลางแม่น้ำ ท่านครูบานันตา จะทำพิธีแกะพระราหูประมาณ7คู่ จนกระทั่งถึงรุ่งเช้า จากนั้นท่านจึงจะมอบให้แก่ลูกศิษย์ไว้ใช้ติดตัว กะลาหูของล้านนาโดยส่วนใหญ่ จะมีการลงละปิดทองล่องชาติ และก็มีหลายพระอาจารย์ที่สร้างไว้เช่นกัน เช่นครูบาวัง วัดบ้านเด่น จังหวัดตาก พระมหาเมธังกร วัดน้ำคือ จังหวัดแพร่ หลวงพ่อปั่น วัดหอธรรม จังหวัดเชียงใหม่ งากำจัด เมื่อพกติดตัวจะเป็นเสน่ห์และมหาอำนาจอย่างมาก งากำจัดคือ งาช้างที่แตกหักออกมาในขณะที่ช้างยังมีชีวิตอยู่ ซึ่งเป็นเรื่องที่เกิดได้ยาก โบราณท่านจึงถือว่าเป็นของศักดิ์สิทธิ์ จะพบเห็นได้เมื่อช้างตกมันไล่อาละวาด แล้วเอางาแทงกับต้นไม้ด้วยอารมณ์ฉุนเฉียวขณะตกมัน แล้วงาจะหักคาอยู่กับต้นไม้ ซึ่งแต่ละชิ้นก็ไม่ใหญ่มาก เพราะอย่างดีก็หักแค่ปลายงาเท่านั้น งากำจาย เรียกอีกอย่างว่างากระเด็น คืองาของช้างสองเชือกที่เข้าต่อสู้กันเพื่อชิงความเป็นใหญ่ จากโขลงหรือแย่งตัวเมียแล้วต่อสู้กัน จนอาจมีปลายงาหัก แตกกระจายแล้วตกหล่นอยู่กับพื้นดินตามป่า ซึ่งในกรณีนี้พรานป่าที่มีโอกาสเห็นช้างต่อสู้กัน มักจะคอยเฝ้าดูเพื่อคอยเก็บปลาย หรือเศษงาที่อาจมีหล่นมาบูชาติดตัว แต่ก็คงไม่ทุกครั้งไป ที่งาจะหักเมื่อผ่านการพกพาติดตัว หรือโดนเหงื่อใคร เนื้อจะฉ่ำใสเหมือนมีน้ำหล่อเลี้ยง คล้ายกับสีน้ำผึ้ง ซึ่งจะอ่อนแก่ไม่เท่ากัน เพราะงานั้นหักในขณะที่เจ้าของงานั้นยังมีชีวิตอยู่ บางคนอาจเรียกกันว่า ยังมีน้ำเลี้ยงแห่งชีวิตอยู่ ต่างจากงาตาย งาจากช้างที่ล้มแล้วเลื่อยออกมา ที่เห็นวางขายกันอยู่ตามร้านเครื่อง ประดับทั่วไป งาจะขาวซีด ดูไม่มีชีวิตชีวา แม้บางครั้งเป็นงาแก่ ที่ผ่านการใช้งานมายาวนาน โดนเหงื่อใครผู้พกพาติดตัว การเหลือฉ่ำถึงแม้เกิดขึ้นก็จะไม่เป็นสีน้ำผึ้ง งาช้างดำ ขนาดของงาช้างดำ เมืองน่าน มีความยาว 97 เซนติเมตร วัดโดยรอบตรงส่วนกว้างสุดได้ 47 เซนติเมตร มีโพรงตอนโคนลึก 14 เซนติเมตร มีน้ำหนัก 14 กิโลกรัม จากการศึกษาทางวิชาการพบว่า เป็นงาช้างตันที่ถูกถอดออกมาจากตัวช้าง โดยช้างเจ้าของงาน่าจะมีอายุประมาณ 60 ปี และสันนิษฐานว่าเป็นงาช้างซ้าย เพราะมีรอยเสียดสีกับงวงชัดเจนเชื่อกันว่า พญาการเมืองเจ้าเมืองพัวหรือบัว องค์ที่ 6 แห่งราชวงศ์ภูคา ครองเมืองในช่วงปีพ.ศ. 1896 ถึง 1906 ได้ทำพิธีสาปแช่งให้งาช้างดำกิ่งนี้ เป็นของคู่บ้านคู่เมืองน่านตลอดไป ห้ามมีให้ผู้หนึ่งผู้ใด นำไปเป็นสมบัติส่วนตัว ต้องเก็บไว้ที่หอคำหรือวังเจ้าผู้ครองนครเท่านั้น เมื่อเจ้ามหาพรหมสุธาดา เจ้าผู้ครองนครน่านพระองค์สุดท้าย ถึงแก่พิลาไลย ในปีพ.ศ. 2474 เจ้านายบุตรหลานจึงมอบงาช้างดำให้เป็นสมบัติของแผ่นดิน ส่วนฐานรูปครุฑที่แบกรับงาช้างนั้น ทำจากไม้สักทั้งท่อน สร้างขึ้นในปีพ.ศ. 2469 ปัจจุบัน งาช้างดำคู่บ้านคู่เมืองน่าน ได้เก็บรักษาไว้ที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติจังหวัดน่าน ซึ่งนับว่ายังเป็นไปตามเจตนาเดิม และไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปจากพิธีที่เคยสาปไว้ เพราะพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติน่านในอดีต คือหอคำของเจ้ามหาพรหมสุรธาดา ซึ่งเจ้าบุตรหลานได้มอบหอคำหลังนี้ พร้อมที่ดินทั้งหมดให้แก่รัฐบาล เพื่อใช้เป็นศาลากลางจังหวัดน่านในปี พ.ศ. 2475 เขี้ยวเสือไฟ เป็นสัตว์ที่ทรงพลังอำนาจ มีสัญชาตญาณของการเป็นนักล่า และการเอาตัวรอดได้ดี อวัยวะต่างๆ ของเสือที่ตายแล้วจึงถูกนำมาใช้เป็นเครื่องรางเพื่อให้เกิดอานุภาพ ด้านมหาอำนาจ แคล้วคลาด ป้องกันภัย โดยเฉพาะเขี้ยวเสือ ได้รับความนิยมอย่างมากไม่ว่าจะเป็นในอดีตหรือปัจจุบัน จะเห็นว่ามีการนำเขี้ยวเสือมาทำเป็นเครื่องรางป้องกันตัว เสือไฟ โดยไม่ต้องผ่านการปลุกเสกก็ขลังได้ เพราะความเชื่อเกี่ยวกับเขี้ยวงานั้น คือสามารถป้องกันภัยจากอันตรายไม่ว่าจะเป็นคุณไสยมนต์ดำ หรือภัยจากสัตว์ร้าย จึงทำให้คนในสมัยก่อนที่ต้องเดินทางในป่าบ่อยๆ มักจะพกเขี้ยวเสือติดตัว เพื่อป้องกันตนให้พ้นจากพยานอันตราย เขี้ยวเสือมีอยู่หลายประเภท ทั้งที่ผ่านการปลุกเสกและไม่ได้ผ่านการปลุกเสก แต่เขี้ยวเสือที่นับว่าหาได้ยากมากก็คือเขี้ยวเสือไฟ เนื่องจากเสือไฟ เป็นสัตว์ที่พบเจอได้ยาก คนที่จะพบเสือไฟได้จะต้องเป็นพระผู้ทรงศีล หรือคนที่มีคุณธรรมมีฤทธิ์อภิญญา มีบุญวาสนาจึงจะสามารถพบเจอกับเสือไฟได้ เพราะเสือไฟ เป็นเสือที่มีตบะบารมีอันแก่กล้า สามารถล่องหนหายตัวได้อย่างน่าอัศจรรย์ จึงเป็นพญาเสือที่ไม่ว่าเสือประเภทใดๆต่างต้องเกรงกลัว ด้วยเหตุนี้เอง หากใครที่มีเขี้ยวเสือไฟไว้ในครอบครองย่อมทำให้ คนคนนั้นเป็นที่เกรงกลัวต่อภูตผีปีศาจ หรือแม้กระทั่งสัตว์ร้ายอำนาจคุณไสยมนต์ดำอาถรรพ์มืด ก็มิอาจล้ำกาย เพราะอำนาจแห่งเสือไฟนั้น มีอานุภาพมากในด้านมหาอำนาจ ป้องกันภัยแคล้วคลาด หรือแม้แต่อำนาจด้านเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์ ก็ใช้ได้ผลไม่น้อย หลวงพ่อปานวัดบางเฮียบางมงคลโคทาวาส พระมหาเถราจารย์แห่งแผ่นดินผู้ทรงอภิญญา แก่กล้า ผู้สร้างตำนานเขี้ยวเสืออันโด่งดัง ด้วยพลังพุทธาคมอันแก่กล้า ยากที่จะหาใครเทียบ เขี้ยวเสือหลวงพ่อปานอันดับหนึ่งเบญจภาคีประเภทเครื่องรางของเมืองไทย เขาควายฟ้าผ่า พลังเทพประทานมาให้ ตำนานเขาควายฟ้าผ่าตายได้พลังจากเทพเบื้องบน มีความเชื่อกันว่า วัวควายที่ถูกฟ้าผ่าตายนั้น เคยเป็นเทพพาหนะมาก่อน หรือเป็นสัตว์ทางเทพเบื้องบนต้องการที่จะนำกลับไปเป็นพาหนะบนสวรรค์ สวรรค์ไม่มีสัตว์เดรัจฉานแต่จะนำกลับไปใช้ แบบไหนเป็นความลับของสวรรค์ จึงได้ปล่อยพลังสายฟ้าฟาดลงมา เพื่อเรียกตัวกลับไป เราจึงมีความเชื่อกันว่า วัวควายนั้น ได้รับพลังอำนาจวิเศษจากเบื้องบน จึงทำให้เนื้อหนังเขาของควาย นั้นมีความศักดิ์สิทธิ์ซึ่งคนโบราณเขาเชื่อกันอย่างนี้ เมื่อวัวควายตัวใดถูกฟ้าผ่าตาย เขาจะไม่ชำแหละเพื่อมาทำเป็นอาหาร แต่เขาจะฝังหรือบางคน ก็นิมนต์พระมาบังสุกุลก่อน ที่จะฝัง ส่วนเขาของวัวหรือควายนั้นเขาจะเก็บไว้เป็นเครื่องรางของขลัง ลงอักขระเลขยันต์ต่างๆไว้กันเสนียดจันไร เขาเชื่อกันว่าฟ้าไม่ผ่าซ้ำที่เดิมแต่จริงๆแล้วมีข่าวบ่อยๆว่าฟ้าผ่าลงที่เดิม บางเกจิอาจารย์ก็นำมาแกะเป็นแพะ อย่างหลวงพ่ออามหลวงพ่อรัต บางเกจิก็นำมาทำเป็นพระขันอย่างหลวงพ่อโศกเป็นต้น และนี่ก็เป็นตำนานที่เล่าขานเพื่อสนับสนุนความเข้มขลังของเครื่องรางของขลังที่ทำจากเขาควาย ราชสีห์งาแกะหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัว หลวงปู่ยิ้ม ท่านได้สร้างพระเครื่องและเครื่องรางไว้หลายชนิดอาทิ ตะกรุดโลกธาตุ พระปิดตามีดหมอเชือกคาดเอว และสุดยอดเครื่องรางคือ เสือราชสีห์แห่งวัดหนองบัว ซึ่งมีเอกลักษณ์งดงามชัดเจน ไม่เหมือนกับเสือของสำนักอื่น เพราะฝีมือการแกะเสือและราชสีห์ที่เป็นเอกลักษณ์คล้ายเสือจริงมาก เครื่องรางที่ได้รับความนิยมอย่างสูงคือ เสือหลวงปู่ยิ้ม สร้างขึ้นช่วงปีพ.ศ. 2435 ถึง 2453 แกะจากเขี้ยวเสือชาวบ้านเรียกกันว่า เสือแกะหลวงปู่ยิ้ม โดยหลวงปู่ยิ้มจะแกะเขี้ยวเสือแจกให้กับลูกศิษย์ลูกหาที่ใกล้ชิด ยังมีราชสีห์หลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัว สร้างขึ้นก่อนปีพ.ศ. 2453 แกะจากงาชาวบ้านเรียกกันว่า ราชสีห์แกะหลวงปู่ยิ้ม จัดเป็นของเก่าของดีที่หาได้ยากมากๆผู้ใดมีไว้ในครอบครอง ล้วนหวงแหนเป็นอย่างยิ่ง วัสดุที่ใช้สร้างเสือหลวงปู่ยิ้ม ใช้งาช้างแกะเป็นส่วนใหญ่ มีทั้งขนาดเล็กกลางและใหญ่ จะมีจำนวนไม่มาก ใช้เขี้ยวเสือแกะส่วนใหญ่เจอแต่ตัวเล็กๆสีออกน้ำตาลเข้ม แต่เขี้ยวเสือแกะจะหายากกว่าและดูยากกว่า ด้านพุทธคุณเด่นทางด้านมหาอุด คงกระพันชาตรี มีอำนาจที่เป็นที่ยำเกรง นับเป็นอีกหนึ่งตำนานเสือแกะอันโด่งดังที่ไม่ได้ยิ่งหย่อนไปจากเสือแกะของหลวงพ่อปานวัดบางเฮีย หนุมานแกะหลวงพ่อสุน หลวงพ่อสุนวัดสารากุล พระเกจิชื่อดังของจังหวัดนนทบุรี ซึ่งน้อยคนนักที่จะไม่รู้จัก โดยเฉพาะนักนิยมสะสมพระเครื่องเหรียญคณาจารย์ และเครื่องรางรุ่นเก่าๆ เหตุเพราะหลวงพ่อสุน ถือได้ว่าเป็นต้นตำนานการสร้างหนุมาน ที่ทรงไว้ซึ่งความศักดิ์สิทธิ์ มีอานุภาพคุ้มครองป้องกันภัย เมตตามหานิยม ปรากฏแก่ผู้ที่ครอบครองบูชา และหนุมานแกะหลวงพ่อสุนวัดสารากุลนั้น นับเป็นเครื่องรางของขลังที่รับการยอมรับ และเป็นที่นิยมสะสมไม่แพ้มีดหมอหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ และเขี้ยวเสือหลวงพ่อปานวัดบางเฮีย ซึ่งเป็นที่เลื่องลือและได้รับความนิยมอย่างสูงในวงการทีเดียว หนุมานแกะหลวงพ่อสุนแบ่งแยกได้เป็น2พิมพ์คือ พิมพ์หน้าโขนและพิมพ์หน้ากระบี่ พิมพ์หน้าโขนจะเก็บรายละเอียดต่างๆจนครบถ้วน ทำให้มีความสวยงามและแลดูเข้มขลังยิ่งนัก พิมพ์หน้ากระบี่เป็นแบบเรียบง่าย ไม่ค่อยมีเครื่องเขามากมาย แต่ก็ยังคงความงามในอีกรูปแบบหนึ่งและแลดูเข้มขลังเช่นกัน ณ ปัจจุบัน หนุมานแกะหลวงพ่อสุนหาดูหาเช่ายากมากทุกเนื้อทุกพิมพ์ โดยผู้ที่มีไว้ต่างหวงแหน อีกทั้งเสนอราคาสูงเอาการทีเดียว นอกจากนี้ยังมีการทำเทียบเลียนแบบสูงอีกด้วย ดังนั้นจึงทำใช้การพิจารณาอย่างถี่ถ้วน ถ้าเป็นเนื้อไม้ให้นึกถึงสภาพไม้ที่ตากแห้ง ที่นำมาแกะเมื่อผ่านกาลเวลาเนิ่นนาน เนื้อจะแห้งสนิท และมีน้ำหนักเบา ถ้าผ่านการสัมผัสจะฉ่ำมัน แต่ตามซอกยังคงแห้งอยู่ ส่วนเนื้องาก็ให้ดูความเก่าของงาให้ดี จะออกเป็นสีเหลืองธรรมชาติ ถ้าผ่านการสัมผัสจะฉ่ำมัน สีดูใสและเข้มกว่าส่วนที่ไม่ผ่านการสัมผัส เวลาคนจะทำงาให้เก่า เขาจะเอาด่างทับทิมมาผสมน้ำแช่งาลงไป แล้วนำขึ้นมาขัด จะปรากฏคราบความเก่าขึ้นอย่างรวดเร็ว เป็นประสบการณ์อย่างหนึ่งที่ต้องพินิจพิจารณาให้ดี จึงจะได้ของแท้ เหล็กไหล เชื่อกันว่าเป็นธาตุศักดิ์สิทธิ์ชนิดหนึ่งตามความเชื่อในฝั่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีอยู่ด้วยกันหลายชนิด โดยชนิดที่เป็นความนิยมหามาสะสมกันอย่างแพร่หลายมากที่สุดจะฝังตัวอยู่ในถ้ำ มีสีดำคล้ายนิล สามารถลนไฟให้ยืดออกได้ มีความเชื่อเพิ่มเติมกันอีกว่า การจะนำเอาเหล็กไหลไปใช้นั้น จะต้องใช้น้ำผึ้งโลมก้อนเหล็กไหล จากนั้นใช้ไฟลน เพื่อให้เหล็กไหลยืดตัวออกมากินน้ำผึ้งพร้อมกับเล่นไฟไปด้วย ลนไฟเหล็กไฟเอาไว้จนกระทั่งมีขนาดบางเท่าเส้นได้ ถึงจะตัดให้ขาดออกจากกันได้ การเดินทางไปนำตัดเหล็กไหลออกมานั้น ว่าก็ว่าคนธรรมดาไม่สามารถทำได้ เนื่องจากมีเทพเจ้าเจ้าป่าและเจ้าเขาพญานาคหรือยักษ์คอยปกป้องรักษาอยู่ และพร้อมจะเข้าทำร้ายผู้ที่เข้าไปเอาได้ทุกเมื่อ หากคนผู้นั้นไม่ใช่คนดี มีบุญ หรือมีวิชาอาคมที่แข็งกล้ามากพอ อีกทั้งตัวเหล็กไหลก็มีฤทธิ์ขัดขืน คนที่จะเข้าไปตัดได้ด้วย จากเรื่องเล่าที่ว่า เคยมีคนเดินทางเข้าไปตัดเหล็กไหล โดยเอามือไปสัมผัสกับเหล็กไหลโดยตรง จากนั้นเกิดอาการคล้ายกับถูกฟ้าผ่า หรือถูกไฟฟ้าแรงสูงดูดเข้า เป็นเรื่องที่ใครก็ยังไม่สามารถหาคำตอบได้ว่าจริงหรือเท็จอย่างไร อานุภาพของเหล็กไหล ใครต่อใครต่างก็บอกว่า อานุภาพมีความศักดิ์สิทธิ์มาก ส่วนใหญ่มักจะฝังเอาไว้ตามตัวผู้ที่ครอบครอง ไม่มีอะไรสามารถทำร้ายบุคคลนั้นได้ ไม่ว่าจะเป็นมีด ปืน ระเบิด หรือแม้กระทั่งดินปืนทุกชนิด ก็ไม่สามารถจุดติดได้ในบริเวณที่มีเหล็กไหลอยู่ อีกทั้งตามความเชื่อโบราณ ยังได้กล่าวอีกว่า เหล็กไหลสามารถแบ่งออกได้เป็น3ระดับ กุมารดูดโลกของหลวงพ่อแช่ม วัดตากล้อง จังหวัดนครปฐมนี้ ขึ้นชื่อในเรื่องพุทธคุณในด้านเรียกทรัพย์และเมตตามหานิยม อีกทั้งยังโดดเด่นในเรื่องของคงกระพันชาตรี แคล้วคลาดและป้องกันภัย เชื่อกันว่าหากใครมีจะอยู่ดีสุขสบาย อีกทั้งยังช่วยในเรื่องของการทำมาหากิน ค้าขายคล่อง มีโชคลาภไม่อดอยาก ถูกจัดสร้างขึ้นในช่วงปีพ.ศ. 2480 ซึ่งผู้สร้างก็คือหลวงพ่อแช่ม ท่านเป็นผู้มีคาถาอาคมอันปราดเปรื่อง ถือเป็นหนึ่งในอาจารย์ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาการสร้างกุมาร ให้กับหลวงพ่อเต๋แห่งวัดสามงาม จังหวัดนครปฐม กุมารทองดูดลกพิมพ์หลังยัน หลวงพ่อแช่มวัดตากล้อง จังหวัดนครปฐม เป็นประเภทเครื่องรางของขลังเรียกทรัพย์ เนื้อมวลสารนั้นเป็นเนื้อโลหะ เป็นทองผสม อายุการสร้าง 80 ปีขึ้นไป พ.ศ. 2480 ยุครัชกาลที่ 4 พุทธลักษณะนั้นมีรูปลักษณะเป็นองค์กุมารที่อยู่ในครรภ์มารดา กรรมวิธีการสร้างทำการสร้างพิธีหล่อแบบโบราณใช้เนื้อโลหะเป็นทองผสม ซึ่งหลวงพ่อแช่มได้ใช้คาถากุมารดูดลกตอนอยู่ในครรภ์มารดา ในพิธีสร้างด้วย พุทธคุณ เมตตามหานิยม เรียกทรัพย์ เรียกโชค ลาภด้านทำมาหากิน คาถากุมารดูดลกหลวงพ่อแช่มวัดตากล้อง ให้ผู้บูชาตั้งนะโมสามจบ โสสะอานิสะอานิโน เอหิตาตะ ปุเรทัมมะมะ ปาลิมิง หาทะยังเมพี สันเจทะกะโลทะ วะจนังมะมะ ให้ท่านตั้งชื่อกุมารทองของท่านก่อนนำเข้าบ้านแล้วให้ท่านจุดธูปบอกเจ้าที่เจ้าทางหรือศาลพระภูมิในบ้าน แล้วจึงจุดธูปเชิญกุมารทองเข้าบ้าน หลังจากนั้นก็ให้ท่านหมั่นบอกกล่าวกับกุมารทอง ถึงสิ่งที่ท่านปรารถนา หากบ้านใดค้าขายก็จะเป็นผลพลอยให้ท่านขายดี หรือบางครอบครัวชอบเสี่ยงโชคเล่นหวย ก็ได้รับโชคเช่นกัน ให้เซ่นไหว้ด้วยขนมของเด็กๆผลไม้น้ำแดงน้ำหวานต่างๆ เครื่องรางของขลังจากธรรมชาติ เรื่องราวเกี่ยวกับเครื่องรางของขลังจากธรรมชาติที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ถือเป็นศาสตร์ลึกลับที่ยังมีผู้คนให้ความสนใจกันมาจนถึงยุคปัจจุบัน และวันนี้เราจะมาพูดถึงเครื่องรางธรรมชาติที่เหล่าบรรดาเซียนพระและผู้นิยมสะสมเครื่องรางของขลังต่างๆต้องการมีไว้ครอบครอง ไปดูกันได้เลยครับ เพชรหน้าทั่ง เพชรหน้าทั่งเป็นแร่ชนิดหนึ่งที่เรียกกันว่าแร่ไพไลท์ซึ่งในด้านของศาสตร์ลึกลับมีความเชื่อกันว่ามีพานุภาพ ที่โดดเด่นในเรื่องของคงกระพันชาตรี เมตตามหานิยม ถือเป็นเครื่องรางของขลังจากธรรมชาติรองจากเหล็กไหลที่เป็นสุดยอดเครื่องราง สามารถค้นพบได้ตามแหล่งถ้ำธรรมชาติทางตอนใต้ของประเทศไทย อย่างจังหวัดพัทลุง ยะลา ซึ่งจะฝังอยู่ในเนื้อหิน ทั้งยังมีเรื่องราวที่มีการเล่าถึงเมืองลับแลธาตุกายสิทธิ์ชนิดว่าเป็นเพชรเมืองคนธรรพ์และมีการเรียกกันว่าเพชรหน้าทั่ง ถือเป็นของดีที่ประเมินค่าไม่ได้ เคยมีการถูกค้นพบเพชรหน้าทั่งนี้ที่จังหวัดพัทลุง เป็นประเภทเครื่องรางของขลังจากธรรมชาติ ศิลปะยุคไม่แน่นอน อายุการสร้างนั้นไม่มี พุทธลักษณะเป็นแร่ที่มีรูปลักษณะคล้ายเพชร กรรมวิธีการสร้างมีตามแหล่งธรรมชาติ หาพบได้ที่แหล่งถ้ำของภาคใต้ พุทธคุณนั้นเมตตามหานิยม มูลค่าประเมินค่าไม่ได้ การบูชาเพชรหน้าทั่ง เพชรหน้าทั่งนี้ถือเป็นเพชรมหามงคล ให้นำน้ำฝนและดอกมะลิมาใช้ในการถวาย และทุกครั้งที่ต้องออกจากบ้าน ให้สวดคาถาบูชา เพื่อสิริมงคล หากมันทำเป็นประจำ จะช่วยคุ้มภัยและบรรดาโชคลาภให้แก่ผู้บูชา คาถาบูชา จุติจิตตัง อะระหังพุทโธ นะโมพุทธายะ ให้สวด3จบ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในวันนี้สำหรับคลิปต่อๆไป ผมจะมานำเสนอเรื่องอะไรนั้น อย่าลืมติดตามรับชมกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ